สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะน้องกายนะครับวันนี้ก็มาที่งานเขาเรียกงานอะไรนะ
ไม่รู้จะทำเป็นเกต
ไม่รู้อ่ะแต่ที่เป็น central westgate แล้วทีนี้คือ ผมเนี่ยมีข้อตกลงกับตากล้องแล้วทีเนี้ย คือตากล้องเนี่ย สามารถสั่งชีวิตผมได้สองคำสั่ง มันใช้เรียบร้อยแล้วเป็นยังไง
อะไรกูบอกว่าทั้งวัน
ฮะ ทั้งวันเลยเหรอ
ใช่
รวมเฮ้ยเดี๋ยวก็หมดวันแล้ว
ใช่
เป็นยังไงนะครับไปดูกันเลย ตามที่เป็นบทลงโทษของเกียวนะที่มาสาย ครั้งนี้ก็ต้องไปทำภารกิจนะครับผมบทลงโทษ Let's go
หน้าขาวอ่ะ ทำไมครับเขาว่าไง
พูดไม่เอาไม่ให้ จบไหมมึง ด้วยบทลงโทษนะครับที่ พี่เปียวให้ผมไม่ขอเบอร์นะผมก็เลยย้อนกลับไปว่า ทำไม่ได้เหรอเปียว ก็เลยต้องขอให้พี่เปียวเขาลองทดลองทำให้ดูครับผมเพื่อเป็นวิทยาทานพี่เปียวหาเหยื่อได้ยังครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่บุรินทร์อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ สนุกมากๆเลย
หาอยู่เนี่ย
เอาละค่ะ
ได้ยังครับพี่เปียวครับ
กับงานของเรานะคะในค่ำคืน
ยังครับพี่เปียวยังไม่ได้